ได้กอล์ฟนวลจันทร์ วันนี้ฟ้าสวยจังเลย เมื่อวานนี้ขมุกขมัวเหมือนจะมีฝน วันนี้ฟ้าสว่าง ฟ้าสว่างครับวันนี้ ท้องฟ้าสวยมาก บึงน้ำ เดี๋ยวจะเดินออกไปซื้อขนมปังที่เซเว่นนะครับ มาให้อาหารปลาตรงนี้ ให้ดูปลาขึ้น กินขนมปังหน่อยครับ ปลาตะเพียน ปลาสวาย ปลาแรด ปลานิล เยอะเลย เดี๋ยวเดินออกไปซื้อขนมปังก่อนครับ ขนมปังที่เซเว่นหน้าปากซอย เอามาให้อาหารปลาหน่อยครับ เดี๋ยวจะดูปลา ปลาเยอะมากที่บึง หน้าสนามไดร์ฟกอล์ฟนวลจันทร์ครับ เมื่อวานก็มาวันนี้ก็มาครับ วันนี้ฟ้าสว่างสวยมาก ออกไปซื้อขนมปังเดินออกมาปากซอยครับ มาซื้อขนมปังหน่อย เดี๋ยวจะไปให้อาหารปลาที่บ่อ ซื้ออาหารปลาที่เซเว่นนะครับ เซเว่นอยู่ไหนวะ เซเว่นอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ <laughs> มองไม่เห็นป้ายเซเว่น ซื้อนมปังมาให้ปลาหน่อย ได้ขนมปังแล้ว รามอินทราสี่สิบแยกแปดครับ หน้าสนามไดร์ฟกอล์ฟ เอาให้อาหารปลาหน่อยครับ ให้ขนมปังให้อาหารปลาละ มาดูปลาครับทุกคน ปลาที่บ่อ ที่บึง ที่บึงหน้าสนามไดร์ฟกอล์ฟ นวลจันทร์ครับ นวลจันทร์กอล์ฟคลับ ซอยรามอินทราสี่สิบแยกแปด ถ้าเข้าจากรามอินทรานะครับ นี่ดูที่ ปลาเยอะไหม ปลาตัวใหญ่ๆมันอยู่โซนโน้นครับ อยู่โซนด้านโน้น มันเคยกินอาหารอยู่ทางด้านโน้น แต่แดดมันแรงครับ นั่งตรงโน้นไม่ได้ นั่งหลบแดดใต้ร่มไม้เนี่ย โอ้ตรงนี้มีแต่ปลาตะเพียนตัวเล็ก ตัวใหญ่ไปไหนหมด ต้องอ่อยมันมาทางนี้ครับ ต้องอ่อยมันมา ต้องอ่อยมันมา ขอตัวไปเฝ้าบ้านพี่มิตรก่อนครับพี่มิตรให้อาหารปลาที่ บึงน้ำหน้าสนามไดร์ฟกอล์ฟนวลจันทร์ อ่ะ หมดเร็วจัง วันนี้เรามาให้อาหารปลากันครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้มาไม่ได้ไม่ได้ติดขนมปังมาด้วย วันนี้มีแต่ปลาตัวเล็กนะ ปลาตัวใหญ่มีโซนโน้นครับ ต้องล่อมันมาทางนี้ ต้องล่อมันมาทางนี้ครับ มาแล้วตะเพียน เพียนตัวใหญ่มาแล้วครับ มีทั้งตะเพียนมีทั้งนก น้ำใสแจ๋วเลยครับ เพียนตัวใหญ่ๆนั่นเลยโอ้โหมาแล้ว
หัวใจ ติดลม หลงคารมผู้สาวยุคใหม่ อ่านเฟซนานไลน์บอกมีใจอยากอยู่ใกล้
โอ้สวายมาสวายมาครับ
ตา
สวายมาตะเพียนต้องหลบ
ชอบคนสูงวัยแก้มใสๆทักไลน์เข้ามา
โอ้
มาเติมชีวิตชีวาหรือเป็นบุพเพให้มาเจอกัน
เพียนบิ๊กไซส์เลย สงสัยแถวเดียวจะไม่พอแล้วมั้งเนี่ย
หลงสาวสำน้อยโตคอยคือสีบาปวง อยากเป็นคู่ควงนั่งคุยทั้งคืนทั้ง
เยอะมาก <laughs>
วัน
วันนี้ได้อาหารปลามา
มีคนเตือนมาเพราะเขาเคยว่าอย่ามาตีกัน
ได้ขนมปังมาให้ปลาครับ ปลาตัวใหญ่นั่นเลย
จะไปให้ถึงฝั่งฝันสู้ฝ่าฟันให้ฝันเป็นจริง คนหนุ่มเห้ลือน้อย
โอ สวายยักษ์สวายยักษ์
ทางเลือกก็มีบ่หลาย
มันไม่ขึ้นน้ำมาครับ บรรยากาศดีมากวันนี้
ลงสาวออนไลน์ทุ่มใจบ่ได้
แสงสวยครับ แสงกำลังสวย
ประวิง เปจนเงินหมด
เฮ้ยใหญ่มันอยู่มุมโน้นนะมันอยู่มุมโน้นแต่นี้
หายเลยอดแอบอิง
มันแดดผมเลยไม่ไปนั่งตรงโน้นมานั่งอยู่ใต้ต้นนี้
ตอบแทนคนที่รักจริง
มานั่งอยู่ใต้ต้น
ถูกทิ้งขาดสายสัมพันธ์
ทองอุไรนี่ครับ
เรื่องราวสอนใจ
ขนมปัง แถวหนึ่งจะหมดแล้ว
จำไว้เด้อผู้บ่าวเฒ่า
ขนมปังแถวหนึ่งจะหมดแล้ว
อย่าลงมัวเมา
โอ้สวาย
กาเม
ไม่มาไม่ทันตะเพียนมาก่อนครับโอ้สวายมาแล้ว
โลกีโลกัน คราวลุงคราวพ่อ พลาดไปต้องเจ็บจาบัน
หมดแล้วจริง
สาวสำน้อยมาลอยเทกันหลอกให้สร้างฝัน
อืมอืม
วิมานชิงปรี
โอ้ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะครับบึงน้ำ สนามไดร์ฟกอล์ฟนวลจันทร์ โอเคครับผมขอบคุณครับ
คนหนุ่มเหลือน้อยทางเลือกก็มีบ่หลาย ลงสาวออนไลน์ทุ่มใจบ่ได้ประวิง